มึงมาเป็นเหยื่ออารมณ์ให้กูนี่ ไอ้กิวมึงเล่นดีๆเลยนะตอนเนี้ย ป่าทำไรอ่ะทำอะไรใครเป็นป่ากูไม่รู้อะ มึงมึงไม่ต้องพูด เวเตะหน้ามึงบอกขี้อะมึงอะเสียเวลาเชื่อเสียเวลาอะไร โอ้โห โดนอีกแล้วกู กูเล่นป่าไม่เป็นไงมึงพอๆกันนะพวกมึงอะ มึงไม่ต้องไปบอกคนอื่นมึงพอๆกันนะ มึงตายเท่ากันเลยควายพวกมึงทั้งคู่ไอ้เหี้ยพอๆกันไม่ต้องเถียงกันไอ้คุย แม่เย็ดมึงยังมีหน้าไปบ่นคนอื่นอีกมึงก็ขัดมันหน่อย ไป กูไม่ยอมไอ้เหี้ย กูไม่กูไม่โกรธไอ้สัตว์มึงแพ้มึงก็แพ้นานๆไอ้สัตว์จะได้จำไว้ว่ามึงเล่นคุยอะไรไม่รู้มึงจะได้จำไอ้เหี้ย ว่ามึงเล่นอ๋อ มึงเล่นประยุทธ์ขนาดนี้ไง มึงเลยแพ้มึงแพ้นานๆไป โง่ เอาไอ้ควายคีไม่มี ตีได้เนี่ยล่ะ มึงเป็นไรวะไอ้สัตว์สัตว์นี่เป็นกูอยากลบเกมเลยอะ มึงเป็นควายวะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร สัตว์ แม่งนอนแล้วเหี้ยเสียงไม่มีช่างแม่งเลยไอ้สัตว์ เอาแม่คอแตกไปเลยแม่เย็ด มึงดักมา
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ดักมาไอ้บอกขี้ไอ้เหี้ยสีเนียวหลุดสีเนียวหลุด เฮ้ยเฮ้ยสีเนียวหลุดลมลม สีเนียวหลุดสีเนียวหลุด สีเนียวหลุด ไอ้เหี้ยสีเนียวหลุดมึงเห็นไหมเนี่ยสีเนียวหลุด แม่งเล่นเทนอีกแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เย็ดแม่งนอนไม่หลับเลยคืนนี้กูตาสว่างอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หัวติดเบาะเลย หลังติดเบาะเลยเหี้ย มานี่สิ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเจอกันน้องชาย ให้แม่งก่อนให้แม่งก่อน อืม
ถอย
ไอปอช่วยชีวิตมึงเอาไว้หลอกไอเด็กเปรตทั้งหลายเกมเมื่อกี้เนี้ย มันไถ่ออกไงช่วยพวกมึงเอาไว้ไอ้เหี้ย แม่งมึงขี้แตกอยู่เนี่ย จ้า
Bye, have a great
จ้าตาย ตายไหม แม่งไม่ตายอีก
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟังก่อนระวัง Dark Slayer ให้ที
เหี้ยรอเลี้ยวแม่ง skin เดียวกับเมื่อกี้นี่เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงมาเลย ลำกู ลำคุยอะไรกูเป็นมาตายไอ้โง่ตาย สัตว์แถม กูบอกแล้วเกมนี้ไฮเต้มึงซวย มึงมาเป็นเหยื่ออารมณ์ให้กูนี่ไอ้กิวมึงเล่นดีๆเลยนะตอนเนี้ย ป่าทำไรอ่ะ ทำอะไรใครเป็นป่ากูไม่รู้ มึงมึงไม่ต้องพูด เวลาเตะหน้ามึงบอกขี้กับมึงอะ เฮ้ยแปะ ไอ้ซาดไอ้ซาดไอ้ซาด ไม่เกี่ยวกับกูนะเนี่ยกูบอกให้ไม่เกี่ยวกับกูดิ เอาเข้ามาทำไมอ่ะเข้ามาไหมอ่ะ โอ้โอ้โหแม่เย็ดกูตายก็ได้เหี้ยขนาดนี้ให้กูไปไหนวะเนี่ย ฮะให้กูไปไหนเนี่ยฮะอันเนี้ย โอ้หนึ่งแปดเลยเฮ้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัส มึงเป่ากบเบอร์ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรวะไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงหนักกว่าเกมเมื่อกี้นี่อีกนะ เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยสองสิบสองสกอร์เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมึงไปใหญ่แล้วเนี่ย อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยลิง คุยอะไรวะเนี่ย แม่งไม่ตายด้วย มึงพักบ้างมึงตายไม่เหนื่อยเหรอฮะ เหี้ยคนละสี่ตัวแล้วอะ พวกมึงทำอะไรกันวะเนี่ยไม่ยอมยอมเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรคือสามสิบสี่วะ แล้วเป็นด้าตัวเดียวเนี่ยมันอะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้โหเหี้ยไม่โดนอีก สัตว์เฮ้ย ลำแล้ว ตาย โอ้ อีเตียวมึง สัตว์ มึงกดมาทำไมควาย ทำเหี้ยไม่ได้เลยควาย เหี้ยพวกมึงเล่นคุยเนี่ย โอ้โหมึงดู สัตว์แม่งสูนห้าแล้วไอ้เหี้ย สุดยอดเลยอะ แม่งเอ้ยเฮีย โซโล่คุยแล้วเนี่ยตายแล้วกู สัตว์หายเลยทีเดียวไอ้เฮีย กูตายเลยทีเดียวไอ้เวน อืมเฮียโดนในบ้านเลยดูดิ
An ally has been defeated. Enemy legendary. Your tower has been destroyed.
ไอ้ก้องกิ้งก้องเก้า
ถูกส่งออกไปแล้ว
มันเกือบจะไม่ปลอดภัย ลงทันแม่มึงอะแชร์ดิ โอ้แชร์ไม่โดนอีกไอ้ควาย ทำไมมึงแชร์ไม่ทันวะฮะ มึงแชร์ไม่ทัน มึงบอกมาดิไม่มึงแชร์ไม่ทันวะไอ้สัตว์ ฮะ ไม่มึงแชร์ไม่ทันเสียเวลาเชื่อเสียเวลาเฮียอะไรโอ้โหเฮียโดนอีกแล้วคุย มันสู้ได้เฮียเนี่ยมันสู้ได้ถ้าสกอร์ไม่เป็นอย่างเงี้ยไอสัตว์เอ้ย กูเล่นป่าไม่เป็นไงมึงพอๆกันนะพวกมึงอะ มึงไม่ต้องไปบอกคนอื่นมึงพอๆกันนะไอสัตว์ มึงตายเท่ากันเลยควายพวกมึงทั้งคู่ไอ้เฮียพอๆกันไม่ต้องเถียงกันไอ้คุย แม่เย็นมึงยังมีหน้าไปบ่นคนอื่นอีก สัตว์ตายเลยกูเนี่ย มึงก็ขัดมันหน่อย ควาย กูไม่ยอมไอ้เหี้ย กูไม่กูไม่โกรธไอ้สัตว์มึงแพ้มึงก็แพ้นานๆไอ้สัตว์จะได้จำไว้ว่ามึงเล่นคุยอะไรไม่รู้เรื่องของแม่มึงไอ้สัตว์มึงจะได้จำไอ้เหี้ย ว่ามึงเล่นโง่ มึงเล่นประยุทธ์ขนาดนี้ไง มึงเลยแพ้มึงแพ้นานๆไป เล่นให้ได้กดควายโง่มึงมึงยังมีหน้ามาเถียงกันมึงสองตัวมึงทั้งคู่เลยไอ้เหี้ยมึงดูสกอร์ดิ มึงยังมีหน้ามาเถียงกันอีกไอ้ส้นตีนแม่งตายคนละหกตัวไอ้เหี้ยเถียงกันไม่อยู่แต่แม่งก็พิมพ์เหี้ยก็พิมพ์แล้ว มึงอย่างประยุทธ์เลยพวกมึงอะวันเนี้ยเป็นคุยอะไรไม่รู้เนี่ยทีมกูเนี่ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยประยุทธ์เข้าสิงเหรอทั้งทั้งคืนเลยคืนนี้ ไอ้เหี้ยนี่ตายด้วยตายพร้อมกันเลยดูนะลิงอะดูดูลิงกู เนี่ยตายอยู่ดี มึงทำทำไมวะไอ้เหี้ยมึงทำทำไมวะ อะไรโดนบันดาลใจให้มึงทำแบบนั้นอะฮะ มึงโชว์อะไรโชว์เหี้ยเหรอฮะโชว์ว่าคุยมึงใหญ่เลยลิงอะฮะมึงคิดมึงหายตัวแล้วมึงแบบเอ้ยเหี้ยกลัวคุยบางว่ะมันมองไม่เห็นกูหรอกไอ้ควายกูหายตัวอยู่กลัวคุยบางมึงเห็นหรือเปล่าไอ้โง่ ไอ้เหี้ยไม่รู้เรื่องเลยกูเอาคุยบางเอาไว้มันมองไม่เห็นกูหรอกไอ้ควาย คุยบางอยู่มึงไม่รู้เหรอ แปะตาย สัตว์ เฮียบังตาไหมล่ะมึง เอาเดี๋ยวมันจะตายแล้วเนี่ยเอามึงทำอะไรอะ ดาร์กเล็กนี่มึงกลัวอะไรวะ กูไม่กลัวเลยเพิ่งจะดาร์กเล็กเองไง เนี่ยกูยิงตายมาเนี่ยเอาเดี๋ยว ลงโทษแม่มึงอะ สั่นมึงเอาให้ได้ถ่ายโดน
Double kill.
มันกดแข็งอยู่มึง มึงก็รอดิ มึงถ่ายอย่างเงี้ยไอ้นนท์มึงถ่ายอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมึงรอดิ มึงรอไอ้ควาย มันแกล้งอยู่มึงอะ อย่างเงี้ยไอ้ควาย โง่
Hey, you. You're finally awake.
ฝากรายงานตูเลนด้วยกูรายงานทั้งคู่ไอ้คุยมึงไม่ต้องบอกกู มึงโดนทั้งคู่ไอ้สัตว์ ทุกรุ่น มึงทั้งคู่เลยแม่งเก่งกันจริงๆเฮียพิมพ์เนี่ยแป้นอีสปอร์ต เกมไม่เล่นนี่กูแปะคลิปโชว์แม่งเลยสัตว์เอาดิ เย็ดแม่แมวกูบังอีก อันนี้ก็บังเฮียไม่รู้นี่ไอ้โดนออกไปดิ
ข้าจะจัดการกับความล้มเหลวของเจ้าเอง
การเฮียเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวแข่งแล้ว เฮ้ยเพน จะตายแล้ว โอ้โหแพนด้ากระโดดมาพอดีเลยคุยลิงดูลิงกู หายตัวหายตัว ฟาร์มเลิกเถอะ ยอมไอ้สัตว์ คลิปมา กันบอมหน่อย มึงอย่าเพิ่งยอมกูจะเกิดแล้วไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งยอมไอ้สัตว์ กูจะเกิดแล้วสิบสองเองไป กูจะเกิดแล้วกันไหมคลิปเรามาแล้วกันไว้ กู กู ไม่โดน มึงโดน report ทุกตัว กู มาเริ่มจากมึงก่อนเลยเฮียลิง มึงไปทั้งคู่ไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องเถียงกันควายมึงไปทั้งคู่ ควาย มึงไม่ต้องมาเถียงการ report คนนั้นคนนี้มึงไปทั้งคู่นั่นแหละไอ้เฮียกูเหลือแปดดาวแล้ว แม่เย็ด เฮียเอ้ยแม่งแบบ ไอ้สัตว์ปวดขมับเลยอะ โอ้ เหี้ยแม่เหี้ย เหี้ยแม่เล่นเกมไม่เคยแบบปวดขมับเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่วันแรกเลยเนี่ย ไอ้สัตว์เส้นเลือดในสมองจะแตกอะ มึงไปทั้งคู่เลยเหี้ยไม่ต้องเถียงกันไปไปทั้งคู่เริ่มจากมึงก่อนเลยเนี่ยไปกระเดาคู่ ไป มึงไปกับลิงเลยคุยมึงไปทำทีมฟุตบอลนะไอ้สัตว์สิบเอ็ดตัวมึงเนี่ย แม่งแต่ละตัวไอ้เหี้ยเก่งอย่างเดียว เหี้ยเก่งพิมพ์ แม่เย็ดพิมพ์ไม่หยุดเลยตั้งแต่ต้นเกมไอ้สัตว์เอาตีมาโดนด่าแทนดีกว่า วันนี้มึงดีๆเลยนะรู้ป่ะน้องตี ตอนนี้กูร่างทองเรียบร้อยแล้วมึงฟังคอกู มึงฟังเสียงคอกู แล้วมึงจะรู้กูร่างทอง